หน้าฝนแล้วใครที่คัดจมูกแต่ไม่มียาที่บ้านหรือไม่มีเวลาไปโรงพยาบาลหมอแนะนำวิธีช่วยสองวิธีครับวิธีแรกคือการกดจุดลดคัดจมูกอันนี้ฝรั่งก็สอนมาทำอย่างนี้ครับเอามือข้างหนึ่งกดใต้โหนกแก้มมืออีกข้างหนึ่งกดจมูกฝั่งตรงข้ามแล้วหายใจเข้าออกสิบครั้ง หรือกดไว้สิบวินาที อีกวิธีหนึ่งคือกดใต้โหนกแก้มเหมือนเดิมแต่ดันจมูกไปฝั่งตรงข้ามแล้วทำเหมือนเดิมคือหายใจสิบครั้ง หรือทำไว้สิบวินาทีเขาบอกว่าวิธีนี้ทำให้เลือดไหลเวียนในโพรงจมูกได้ดีขึ้นใครลองแล้วได้ผลยังไงบ้างบอกหมอด้วยครับอีกวิธีหนึ่งคือต้มน้ำให้เดือด เทใส่ถ้วยแล้วเอากระดาษแข็งม้วนเป็นกรวยครอบไว้ให้ไอน้ำร้อนรวมตัวกันขึ้นมาแล้วเราก็เข้าไปหายใจไอน้ำร้อนนี้ การหายใจเอาไอน้ำร้อนเข้าไปจะหลอกจมูกครับว่าอากาศข้างนอกเนี่ยร้อนมากเยื่อบุในโพรงจมูกมันจะยุบตัวทำให้เราหายใจโล่งขึ้นข้อควรระวังคือเวลาเราเข้าไปหายใจเนี่ยต้องระวังไม่ให้จมูกอยู่ใกล้ไอน้ำร้อนมากเกินไปเพราะช่วงแรกมันอาจจะร้อนมากได้วิธีการใช้น้ำร้อนแบบนี้เราเรียกว่าการอบจมูกโดยปกติแล้วเราจะแนะนำในคนไข้ที่มีอาการคัดจมูกเรื้อรังเช่นเป็นภูมิแพ้จมูก